วิถีทวนกระแส หนทางสู่การเป็นนายแห่งชีวิต ในธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย ท่านได้เปรียบเทียบชีวิตมนุษย์ เสมือนการเดินทางอยู่ในแม่น้ำสายใหญ่ที่เชี่ยวกราก ซึ่งมีกระแสกิเลส อันประกอบด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง เป็นพลังธรรมชาติที่คอยผลักดันให้ชีวิตไหลไปอยู่เสมอ ท่ามกลางกระแสธารนี้ เส้นทางชีวิตของผู้คนจึงแบ่งออกเป็นสองวิถีที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อนุโสตคามี ผู้ไหลไปตามกระแส อนุโสตะหมายถึงการไหลไปตามกระแส บุคคลในวิถีนี้ คือผู้ที่ปล่อยชีวิตให้ล่องลอยไปตามแรงผลักของกิเลสและอารมณ์ อยากได้ก็ต้องหามา อยากเสพก็ต้องสนอง เมื่อถูกกระทบก็ตอบโต้ด้วยความโกรธ เมื่อถูกใจก็หลงระเริงยินดี การดำเนินชีวิตเช่นนี้ อาจดูเหมือนง่ายดายและสะดวกสบายในระยะสั้น เพราะไม่ต้องฝืนใจหรือใช้ความพยายามใด ๆ แต่ปลายทางของมันคือ การตกเป็นทาสของอารมณ์ตนเอง ใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทาง และจมลงสู่ความทุกข์โดยไม่รู้ตัว ปฏิโสตะคามี ผู้ทวนกระแส ปฏิโสตะ หมายถึงการทวนกระแส นี่คือวิถีแห่งรักปฏิบัติธรรม หรือผู้ที่ตระหนักถึงโทษภัยของการปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรม จึงตัดสินใจออกแรงว่ายทวนน้ำ การเริ่มต้นในเส้นทางนี้จำเป็นต้องอาศัยการฝืนความรู้สึกและความเคยชินเดิมๆอย่างมหาศาล เมื่อความเกียจคร้านเข้ามาครอบงำ ก็ต้องฝืนลุกขึ้นมาภาวนา เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ก็ต้องฝืนที่จะนิ่งและให้อภัย เมื่ออยากอาหารเกินพอดีเรียกร้อง ก็ต้องฝืนที่จะมีสติและรู้จักประมาณ การฝืนทนในเบื้องแรกนั้น ย่อมนำมาซึ่งความยากลำบาก ไม่ต่างจากการออกกำลังกายที่สร้างความเจ็บปวดให้กับกล้ามเนื้อในวันแรกๆ แต่เมื่อทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ กำลังของสติและกำลังของจิตใจย่อมแข็งแกร่งขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งที่เคยต้องฝืนทำด้วยความยากเย็น ก็จะค่อยๆ กลายเป็นความคุ้นเคยและเป็นนิสัยใหม่ที่ดีงาม ในขณะที่อำนาจของกิเลสที่เคยครอบงำจิตใจ ก็จะอ่อนกำลังลงไปตามลำดับ ท้ายที่สุดแล้ว การเลือกเดินในวิถีแห่งปฏิโสตคามี คือการยอมเหนื่อยและลำบากในเบื้องต้น เพื่อแลกมากับอิสรภาพและความสงบสุขในระยะยาว เป็นการประกาศตนเพื่อเปลี่ยนสถานะ